คุณผู้ชมคะวันนี้มีความคืบหน้ากรณีพนักงานของสกสค 961 คน ถูกเลิกจ้างแบบฟ้าผ่า ล่าสุดค่ะมติของต้นสังกัดคือจะชดเชยเยียวยาคนละ 100,000 บาท ชดเชยให้ในวันนี้นะคะ ไปดูรายละเอียดกันหน่อย เรื่องนี้นายประเสริฐบุญเรืองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มีการประชุมกันในวันนี้เรื่องของมาตรการในการเยียวยา แล้วก็จ่ายเงินชดเชยให้กับเจ้าหน้าที่ที่ถูกเลิกจ้างซึ่งเงิน 100,000 บาทจะจ่ายชดเชยให้ภายในวันนี้ แล้วก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท โดยใช้เงื่อนไขอายุการทำงาน และเงินเดือนล่าสุดเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาค่ะ ซึ่งกลุ่มพนักงานที่มีอายุมากกว่า 20 ปีขึ้นไป จะรับเงินชดเชยเนี่ย 400 วัน ส่วนกลุ่มพนักงานที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี จะได้รับเงินชดเชย 300 วัน และหากคำนวณตามมาตรการเยียวยาชดเชยแล้ว พนักงานบางคนจะได้รับเงินชดเชยและเงินบำเหน็จรวม 4 ล้านบาทเศษ และผู้ที่รับเงินต่ำสุดจะอยู่ที่ไม่น้อยกว่า 500,000 บาทด้วยกันค่ะ
คือก็ต้องบอกว่าไม่น้อยนะคุณเมย์สมมติว่าอายุมากแล้วแล้วได้4
ค่ะ
ล้านออกไปเนี่ยก็เป็นเหมือนเงินเก็บใช้ในยามเกษียณได้เลย
ใช่ค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือได้มาแล้วใช้อย่างไรให้มันอยู่ได้นานอยู่ได้ต่อไปเรื่อย
ใช้แบบต่อยอดไม่ใช่ใช้แล้วหมดไปนะคะ
ๆค่ะ
พูดถึงถ้าเปรียบเทียบนะกับพนักงานบริษัทเอกชนทั่วไปค่ะการชดเชยโดยรวมในครั้งนี้เนี่ยจะได้รับมากกว่าพนักงานเอกชนทั่วไปที่มีการเลิกจ้างและพนักงานที่ถูกเลิกจ้างทั้งหมด961คนนะคะส่วนใหญ่เขาเฉลี่ยมานะอายุงานเนี่ยจะอยู่ที่25ปี5เดือนก็คือแบบอย่างน้อยๆเนี่ยต้องได้แบบ300วันนะชดเชยนะคะแล้วก็มีเงินเดือนเฉลี่ย
ค่ะ
30,000 อัพอยู่ที่เดือนละ 31,285 บาทซึ่งการพิจารณาชดเชยในครั้งนี้เนี่ยถ้ารวมๆทั้งหมด900กว่าคนนี้ต้องจ่ายเงินชดเชยไม่น้อยกว่า 1,285 ล้านถามว่ามีเงินหรือเปล่าคำตอบคือไม่มีก็จะไปกู้ยืมมาเพื่อมาจ่ายชดเชยครั้งนี้เยียวยาให้ครบทั้งหมดค่ะ
ชัดเจนว่าจะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้อง บุคลากรขององค์การค้าใน 961 คนเนี่ยในวันนี้จะจ่ายให้ 100,000 บาทเลยนะครับทุกคน คนไหนที่ทำงานมา 20 ปีขึ้นไปก็จะชดเชย 400 วันนะฮะคนไหนที่ทำงานต่ำกว่า 20 ปีนี่ก็ชดเชย 300 วันนะครับก็ ตรงนี้จะจ่ายได้ภายในวันที่ 31 สิงหาครับ31 กรกฎาคมนะครับเราก็จะมีจ่ายค่าบำเหน็จอีก บำเหน็จของสวัสดิการของบุคลากรขององค์การค้าเนี่ยนะครับ105 วัน นะฮะจะตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาเนี่ย นับไป105 วันก็คือวันที่ 13 พฤศจิกายนเนี่ยนะเราก็จะจ่ายเป็นเงินอีก861 ล้านบาท ให้กับสมาชิกซึ่งคำนวณตาม วันเวลาที่ดำเนิน ดำเนินงานของบุคลากรของแต่ละคนนะครับเป็นเงินบำเหน็จนะครับรวมทั้งสิ้นที่จะต้องจ่ายทั้งหมดเนี่ย 1,285 ล้านบาท
ไม่น้อยเลยนะคุณนุ่น
ค่ะ
1,285 ล้านบาทที่ต้องหามาจ่ายชดเชยให้กับพนักงานเนี่ยแหละค่ะนายประเสริฐบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าการเลิกจ้างพนักงานลูกจ้างขององค์การครั้งนี้เป็นหน้าที่ของนายอาดุลบุตรสาผอ.องค์การคนใหม่ที่เข้ามารับหน้าที่จากนั้นก็จะต้องเสนอแผนจัดพิมพ์เข้ามาภายใน30วันแล้วก็เสนอมาที่บอร์ดรวมถึงเรื่องของแนวทางในการสรรหาพนักงานชุดใหม่ที่จะเข้ามาทำงานต่อด้วยเรื่องนี้นายประเสริฐบอกว่าไม่ได้ปิดกั้นพนักงานเก่านะคือถ้าเกิดว่าโดนเลิกจ้างไปแล้วแล้วเขามีการปรับโครงสร้างใหม่จะมาสมัครใหม่ทำได้เหมือนกันแต่ว่าเรื่องของฐานเงินเดือนก็ต้องปรับใหม่ด้วยก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยอย่างที่บอกไปคือพนักงานมีพันกว่าคนนะคุณนุ่นปลดไปก็เกือบพันแล้วตอนนี้เหลือประมาณสัก
ค่ะ
67-70 คน
มันก็ต้องหามาเติม
ใช่ค่ะซึ่งทางบอร์ดเองเขาก็ยืนยันนะคะบอกว่าการเลิกจ้างในครั้งนี้ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนส่วนเรื่องของการทุจริตที่ถูกพูดถึงกันเยอะเลยเรื่องนี้ทางกระทรวงศึกษาบอกว่าพร้อมที่จะเปิดรับทุกข้อมูลขอให้แจ้งมายืนยันด้วยนะคะว่าสาเหตุที่เลิกจ้างเนี่ยเพราะว่าการแข่งขันธุรกิจเนี่ยสู้กับตลาดภายนอกไม่ได้ก็เลยขาดทุนสะสมมามากกว่า 6,700 ล้านบาทภายในเวลา 15 ปีค่ะ
ค่ะ มาต่อเนื่องกับข่าวสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนนะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือใครอาจจะมีญาติถือบัตรนี้อยู่แล้วมักจะประสบปัญหาคือด้วยความที่เงินไม่ได้เข้าบ่อยๆคุณเมย์เข้าทีจะไปกดเนี่ยจำรหัสผ่านไม่ได้
ค่ะ ก็กดเงินไม่ได้ละสิ
กดเงินไม่ได้ทำยังไงวันนี้มีเทคนิคง่ายๆมาแนะนำกันนะคะต้องบอกว่าง่ายจริงๆเพราะว่าบางทีเนี่ยเราฟังข่าวเนาะรู้แล้วโอ๊ยเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมเนี่ยคนที่ยังไม่ได้สิทธิ์เยียวยาอะไรเลยของรัฐบาลเนี่ยเขาจะโอนเงินให้ด้วยรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางก็จะได้รับคนละ
ค่ะ
3,000 บาทไปเลยทีเดียวนะคะก็หลายคนอาจจะประสบปัญหาว่าจำบัตรไม่ได้เนี่ยรหัสในบัตรเนี่ยจำไม่ได้เพราะมันตั้ง6หลักไงวิธีการง่ายมากอย่างแรกเลยนะคะพอไปถึงตู้ ATM กรุงไทยปุ๊บเนี่ยสอดบัตรเข้าไปแล้วก็กรอกรหัสมั่วไปเลยเพราะว่าเราจำไม่ได้นี่ก็กรอกไปอาจจะแบบ006ตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า16ตัวเลยก็ได้นะคะพอเรากรอกผิดปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นข้อความมาให้เลือกว่าลืมรหัสคู่บัตร
ค่ะ
พอเห็นปุ่มลืมปุ๊บใช่ฉันลืมก็กดปุ่มนั้นเลยนะคะจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์เราก็คีย์เบอร์โทรศัพท์ของเราลงไปแล้วกดยืนยันหลังจากนั้นเขาจะขึ้นฟังก์ชันให้เราตั้งรหัสคู่บัตรใหม่6หลักก็ตั้งใหม่เลยแบบที่เรามั่นใจว่าจำได้เนี่ยตั้งไป6หลักนะคะแล้วก็ยืนยันอีกครั้งใส่รหัสเดียวกันเนี่ย2รอบหลังจากนั้นโทรศัพท์มือถือของคุณจะได้รับ SMS รหัส OTP เนี่ยจะเด้งเข้ามาเอา OTP นี้กรอกเข้าไปบนตู้ ATM เลยนะคะแล้วก็กดยืนยันเพียงเท่านี้เงินก็จะออกมาแล้วคุณเมย์
ค่ะ
แต่ประเด็นเลยก็คือบางคนเนี่ยกรอกเบอร์ไปเอ้าไม่ใช่เบอร์ที่ลงทะเบียนอีกทำยังไงล่ะทีนี้ถ้าเบอร์ไม่ใช่นะคะแนะนำง่ายๆก็คือต้องเข้าไปที่สำนักงานเลยไปที่สาขาธนาคารเพื่อแจ้งเพราะบางทีเนี่ยเบอร์ที่แจ้งไว้กับเบอร์ที่คุณกรอกลงไปในตู้ ATM มันอาจจะไม่ตรงกันค่ะ
ใช่ค่ะ ตรวจสอบกันให้ดีๆ รวมถึงรหัสเนี่ยอย่าไปตั้งง่ายเกินไปนะ บางคนพอไปเปลี่ยนรหัสแล้วเป็น 1 2 3 4 อีกแบบนี้ เดี๋ยวจะมีคนเอามาหลอกเป็นมิจฉาชีพอีกเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ค่ะ